สวัสดีค่ะน้องๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย ดาววีดาวปกเราทันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าลาวกาชาดเราจะทันไหม พี่เอาชุดเดียวกันนะทำชุดเดียวกันนะวันนี้เนาะ เอาชุดของลาววีนะคะลาววีนะคะ ไม่ใช่ ดาววีไม่ใช่ลาววีค่ะ เอาชุดของดาววีนะคะวันนี้ เพราะดาวปกเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาก็ จะเหมือนตัวเดิมนะคะแต่พี่เอามาไอ้นั่นกันเนาะ โอ้ยแต่บางคนอาจจะชอบเนาะแต่ลืม ว่าเอามาให้เนาะ ดาวปกเขามีสีนะคะมีสี แต่พี่เอาชุดเดียวเลย เอาดาววีมาทำเลย น่านพูดออกมาแล้วทำไงดีอะ ใครชอบสีก็เอาใส่ด้วยนะคะใครชอบสีนะ ใครชอบสีก็เอาใส่ด้วยนะ ดาววีดาวปกของเราอ่ะใครชอบสีก็เอาไปใส่ตัวเด่นก็ได้นะคะ นะคะน้องๆอย่าง2 4 9 4อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ดาวปกเราก็เหมือนกันดาวปกติก็เหมือนกันนะ2 4 6 4เนาะ นะคะ ลาวกาชาดก็ด้วย2 4 8 4 <laughs> นะแต่ชุดไอเนี่ยชุดไอ2ตัวพี่ทำให้แล้วเนี่ยแล้วก็3ตัวนะ ถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบสีนะ เพราะพี่ตัดออก นะมันจะมีสีด้วย ที่จริงมี0ด้วยแต่0ไม่เอา0ก็พี่ก็คัดออก นะ โอ้ยพูดมากก็มากเนาะถ้าจะลงทั้งไอ้นั่นเลยมันก็ยังไงเสียเวลาเนาะ พี่กลัวไม่ทันก็เลยเอานี้เลยอ่ะ เอาตามนี้นะคะน้องๆถ้าชอบสีคือเอาสีแค่สีใส่ตัวเด่นพอ นอกนั้นก็ไม่ต้องละ ก็เอา2 4 2 9แค่นั้นเนาะ ก็ รูด29เนาะก็ใส่2 4 2 9จบ พอละ แล้ว ดาวปก2 4 6 4รูด26จบ ลาวกระชาติ2 4 2 4 8 2 2 4 2 4 8 4จบ คือนอกนั้นไม่ต้องเอาใช่ไหมคะ โอ้ยพี่นี่ก็เนาะ เอาตามใจน้องๆนะคะแต่พี่ชอบสีด้วยใครจะใส่ตรงไหนก็ใส่ได้นะคะสีนะ จะเอาสีไปใส่ตัวเด่นเลยก็ได้แค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ไม่ต้องไอ้นั่นเนาะ นอกนั้นก็ตามที่พี่เจาะให้นั่นแหละนะ แค่เพิ่ม2 4กับ9 4เพิ่ม2 4กับ6 4เพิ่ม2 4กับ8 4นะคะ เนี่ยแต่ที่ตัวเด่นๆนี่นะที่พี่ทำให้นี่นะ เอาตามนี้นะคะ เจอกันค่ะน้องๆค่ะ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆ ปังๆไปด้วยกัน แต่คิดว่าจะมี9อยู่นะคืนนี้เนาะดาวปกดาววีของเราเนาะ อ่ะ เจอกันค่ะรวยๆปังๆไปด้วยกันใครชอบยังไงก็จัดเลยค่ะเพราะเล่นชุดเดียวทั้ง3อย่างเลย วันนี้ก็ทำแล้วล่ะไอ้นั่นน่ะแต่ว่าเลขไม่สวยไม่เอา เลขไม่สวย พี่ทำโหเสียเวลาเฉยๆเสียเวลาเปล่าๆก็เลยเล่นชุดเดียวเลยวันศุกร์ไม่เป็นไรเนาะ วันศุกร์เราชุดเดียวนี่แหละ ปังๆไปเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ